มาสกัดได้หรือเปล่าหนึ่ง สอง สามโอ้ยโอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้ทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาลุย dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหลังจากที่พี่ทำชั้นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปใช่ไหมก็โอ้โหเกือบเดือนแล้วทุกคนไอตัว อี พี ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยพี่กะจะทำตั้งแต่ตัวอาทิตย์ที่แล้วแล้วครับแต่ว่ามันมีข้อเสียตรงพี่โดนแบนนะครับช่องพี่โดนแบนเนาะพี่ก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับก็ตอนนี้นะครับก็สามารถทำได้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูนะว่าชั้นยี่สิบห้าเนี่ยบอสมันจะเป็นตัวอะไรพี่ก็ยังไม่เคยไปนะแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมทุกคนฝากช่วยกันเนี่ยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนที่เราจะไปดู dungeon กันนะครับเราก็มาดูของที่พี่เตรียมไปก่อนนะครับว่าวันนี้พี่มีอะไรเนี่ยไปลง dungeon บ้างเนาะก็เราเริ่มตัวแรกเลยครับจะเป็นฉายาที่อยู่บนหัวพี่นี่เนาะฉายาพี่นะครับพี่จะใช้เป็นเจ้าตัว Summer Monarch นะทุกคนก็คือฉายาตัวนี้เลยนะครับเป็นฉายาพิเศษนะใครที่ไม่เล่นตอนแบบว่าตัวอีเวนต์ Summer มาก็จะไม่มีฉายานี้นะพี่คิดว่าน่าจะเป็นฉายาที่ดีที่สุดที่พี่มีแล้วนะครับสำหรับสาย damage เงาเนาะย้ำก่อนนะครับว่า อี พี เนี่ยพี่ก็ยังใช้เป็นสายเงาเหมือนเดิมนะในการไต่หอคอยนะครับผมสำหรับอย่างต่อไปทุกคนอ่ะก็ในเรื่องของเจ้าตัว stat นะครับ stat เนี่ยพี่อัพไปที่ Shadow Power นะก็คืออัพตันเลยนะครับสามร้อยสามสิบห้าเนาะแล้วก็นอกนั้นพี่ก็เฉลี่ยค่าไปครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับ stat นะครับก็เน้นไปที่ค่าเดียวนะครับก็คือ Shadow Damage นั่นแหละทุกคนเพิ่ม damage เงาเนาะสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับทุกคนก็คือเจ้าตัว Challenge ของเรานั่นเองนี่พี่ก็อัพเป็นที่สายเงามาทั้งหมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเนี่ยบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะลบ hit ultimate หนึ่งนะครับ Shadow Root ส สอง Shadow Crit นะครับผมเพิ่ม cri เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับพี่มาใส่เป็นเพิ่ม relic นะทุกคน relic slot นะครับอีกหนึ่งเนาะแล้วก็ Shadow General ครับถามว่าเจ้าตัวนี้ทำไมพี่ถึงใส่เป็น Shadow General พี่เนี่ยจะเน้นให้มอนเนี่ยมันทำรอบได้ไวขึ้นทุกคนหรือว่าการเคลียร์ dungeon เนี่ยมันไวขึ้นเนาะแต่ถ้าสมมติใครเนี่ยอยากได้ damage ล้วนนะครับพี่ก็แนะนำไปใส่ไอ้ตัวฉายา sup เนาะอ่ะจะสามารถใส่ได้เพิ่มอีกหนึ่งฉายาอะไรประมาณนี้เราก็สามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นแต่ก็จะเคลียร์ dungeon ช้าหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายทุกคนอ่ะในเลเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ก็ใช้เป็นตัวเพิ่ม damage เงามาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็สำหรับ stat กับ talent ก็มีประมาณนี้เลยครับทุกคนอ่ะพี่ก็ใช้ประมาณนี้แล้วกันมาถึงอย่างต่อไปทุกคนอ่ะมันก็จะเป็นในเรื่องของดาบนะครับดาบเนี่ยพี่ก็ทำคลิปลงให้แล้วทุกคนว่า patch เนี้ยเนี่ยมันสามารถทำดาบ rank N บวกได้ง่ายมากเนาะก็ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยทุกคนนี่พี่ก็ใช้เป็นตัวดาบของเมืองล่าสุดเลยนะครับก็ rank N บวกเนาะสำหรับค่า Enchant ก็มีตามนี้เลยทุกคนน่าจะเป็นค่า Enchant ที่ดีมากๆเลยนะครับที่พี่สามารถหาได้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีครับนี่ damage ดาบก็เพิ่มมาประมาณนี้เลย ห้าสามสามจุดยี่สาม ยู ดี อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ item ทุกคนครับ item เนี่ยพี่จะใช้สองอันเหมือนเดิมนะจะเป็นน้ำยา boost นะครับอ่ะจะมีน้ำยา boost Shadow นะหรือว่า boost เงานะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ boost ดาบทุกคนตรงนี้เลยนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะอ่ะก็ใช้แค่สองอันนะสำหรับ item นะครับมาต่อกันที่เจ้าตัว relic ครับทุกคน relic เนี่ยพี่สามารถติดตั้งได้ทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะก็ตามนี้เลยครับ relic เนี่ยพี่เน้นไปที่บวกเลเวลเงาล้วนๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น relic สมุดครับของเมืองล่าสุดเนาะก็คือเมืองเอลเนี่ยทุกคนแล้วก็ relic มงกุฎครับอันนี้จะได้จาก Infinity Desert นะชั้นที่หนึ่งร้อยสิบนะครับหรือว่า wave ที่หนึ่งร้อยสิบนั่นเองแล้วก็จะมี relic ดาบครับทุกคนนี่จะเป็นเจ้าตัว relic ตรงนี้เลยอ่ะ relic ดาบเนี่ยก็หาได้จากเจ้าตัว Infinity Desert เหมือนกัน อันนี้จะหาจากชั้นหนึ่งร้อยนะครับ <laughs> สองอันนี้นะ หาจาก Infinity Desert ทั้งคู่เลยนะครับ ชั้นร้อยกับหนึ่งร้อยสิบนะ แล้วก็จะมี relic เขี้ยวครับ relic เขี้ยวเนี่ยจะเป็นของราชาอสูรสัตว์ป่านะ จากอีเวนต์สัตว์ป่านะทุกคน อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ แล้วก็อันที่โหดสุดๆเลยก็คือ relic ไข่ของราชาอสูรบาลันนะทุกคน บวก Shadow Level มา หกสิบเจ็ด โคตรเยอะทุกคน โอเคสำหรับ relic เนี่ยห้าอันพี่ก็ติดตั้งประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสาย damage เงาเนาะมาทุกคนแล้วเราก็มาถึงไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือตัวทำ damage หลักของเรานั่นเองทุกคนมันก็คือเงาครับผม เงาของพี่ณ patch ปัจจุบันนะพี่ทำเป็น rank ยู จี เอ็ม ทุกตัวเลยครับทุกคน ย้ำว่าพี่สามารถติดตั้งเงาเนี่ยได้ทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะ ก็นี่ทำมาประมาณนี้เลย ถามว่าเงาเนี่ยตัวไหนดีสุดเนี่ยก็ราชาอสูรบาลันเนี่ยดีสุดครับ แต่ว่าพี่ขี้เกียจหาทุกคน พี่ขอเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับ patch นี้เนาะพี่ขี้เกียจมากๆเลย คือมันหาค่อนข้างที่จะนานนะ เพราะว่า patch นี้นะครับพี่ต้องย้ำก่อนนะ เงา rank ยู จี เอ็ม เนี่ยไม่สามารถสกัดเงาได้นะ เราต้องเอา rank จี เอ็ม บวกเนี่ยมาทั้งหมด หก ตัวนะครับ เพื่อที่จะอัพขึ้น rank ยู จี เอ็ม ประมาณนี้ มันก็เลยใช้เวลานานทุกคน มาดูกันว่าพี่ใช้เป็นตัวอะไรบ้างนะครับ ก็มีราชาอสูรบาลันนะทุกคน แล้วก็มีเอเลนเยเกอร์ครับเนี่ยน่าจะหาง่ายมากๆนะ แล้วก็มีตัวแจกจาก Battle Pass ของซีซั่นที่แล้วครับนี่สามตัวเนาะ แล้วก็มีราชาอสูรบาลันอีกนะครับ แล้วก็นี่เลย <laughs> มีเจ้าตัว Jungle Monarch มาด้วยนะ แจมมาหนึ่งตัวนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับเงาทั้งหมด สิบสี่ ตัวของพี่นะ damage ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ หนึ่งเจ็ดสามจุดสามห้า ดี ดี ครับทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่เรียกเงาขึ้นมาให้ดู จงตื่น นี่ rank ยู จี เอ็ม ทั้งหมดของเรา เดี๋ยวเราไปลอง test damage ดี พี เอส กันก่อนครับทุกคนก่อนที่เราจะไปลงเนาะว่า damage ดี พี เอส ของทีมพี่ตอนเนี้ยทำไปได้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะเผื่อน้องๆหลายคนเนี่ยอยากจะลงตามเนาะก็สามารถดูที่ damage ดี พี เอส ได้เลยนะ ว่าของพี่เนี่ย damage ประมาณนี้มันไปถึงชั้นนี้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเราไป test damage ดี พี เอส กันครับมาทุกคนตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าของเจ้าตัว damage test แล้วนะ เดี๋ยวเราสังเกตที่มุมขวานะครับผมว่า damage ดี พี เอส ของพี่ทำได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะเอาดาบตีช่วยด้วยนะไปเริ่มกันครับปึ๊บ อ่ะ มาดูกัน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ย ถึงแปด ที ดี เลยเหรอ แรงเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณแปด ที ดี ครับ เอาเป็นเลขกลมๆแล้วกัน สูงสุดของพี่นะ damage ดี พี เอส ตรงนี้นะครับ อยู่ที่แปด ที ดี นะทำได้สูงสุดของทีมพี่ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะแรงนะ <laughs> จะบอกเลยว่าแรงมากนะครับโอ้ยทุกคนในการ test damage ดี พี เอส แล้วก็ของที่พี่เตรียมไปทั้งหมดเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันทุกคนว่าเราจะสามารถไปถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้หรือเปล่า แต่พี่คิดว่าน่าจะไปถึงครับ เพราะว่าจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่มี rank จี เอ็ม บวกทั้งหมดเลยนะ ในทีมพี่ทั้งหมดเนี่ย พี่ลองดันดูนะครับ ถึงประมาณชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทุกคน เกือบไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ พี่ก็คิดว่าน่าจะไปถึงครับ เพราะว่าตอนนี้ ยู จี เอ็ม ทั้งทีม พี่คิดว่าน่าจะถึงนะ แล้วก็ระหว่างรอนะทุกคน พี่ก็ต้องขอฝากร้าน Nemo Shop ไว้นิดนึงนะครับ เป็นร้านบริการรับฟาร์มเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map arise crossover หรือว่า map Grow a Garden เนาะ มีทั้งการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงนะครับ จำหน่าย ไอ ดี ต้นไม้ ไอ ดี ไก่ตันอะไรแบบนี้ มีเยอะแยะเลย เรียกได้ว่าครบจบในร้านเดียวเลยทุกคน หากใครสนใจเนี่ยเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ในเมนต์แรกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน Nemo Shop
Two thousand years Later.
ระหว่างที่เรารอมาสักพักใหญ่ๆตอนนี้นะครับตัวปราสาท dungeon สองร้อยชั้นก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่มาดูกันนะครับพี่ให้ดูก่อนนะอย่างที่พี่บอกนะครับว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ดันถึงชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามใช่ไหมมันก็จะปลดล็อกชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบให้พี่ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงนะครับปกติเวลาพี่ทำหอคอยหนึ่งร้อยชั้นหรือว่าสองร้อยชั้นเนี่ยพี่จะเริ่มจากชั้นหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่โดนแบนไปนะครับพี่ก็เลยฟาร์มมาสักระยะหนึ่งแล้วพี่คิดว่า อี พี นี้พี่จะเริ่มตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเลยทุกคนเพราะว่า damage เนี่ยน่าจะล้นพอสมควรครับเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยตอนนี้นะ top board เนี่ยน่าจะไปชั้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกๆเลยทุกคนก็นั่นแหละ damage ยู จี เอ็ม ของเราทั้งทีมเนี่ยสิบสี่ตัวน่าจะพอครับเริ่มกันที่ชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเลยทุกคนไม่ต้องลีลาครับไปได้เลยมาครับทุกคนเริ่มอย่างเป็นทางการสำหรับ dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า part ที่สองนะ <laughs> พี่คิดว่าน่าจะไปถึงครับสำหรับ part นี้แล้วก็ part หน้าเนี่ยจะเป็น dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคนมาเคลียร์กันเร็วๆเลยครับมาดูกันว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่ใช้ Shadow General ประมาณ ที ดี ครับโอ้ยแต่ไปไวมากเลยทุกคนอันนี้คือชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนะเลือด ที ดี ว่ะไปไวจัดไปไวจัดเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยไม่ต้องใช้น้ำยา boost เลยเนี่ยอย่างที่พี่ได้คาดเดาไว้นะว่า damage เรามันล้นครับตอนนี้เรียบร้อยทุกคนชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดด้วยความเร็วแสงครับอืม damage น่าจะล้นมากนะตอนนี้นะมองเลือดไม่ทันเลยทุกคนมันอยู่ประมาณเท่าไหร่กันวะที่พี่เห็นเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ที ดี นะสำหรับชั้นนี้นะครับโอเคโอ้โหหมด <laughs> ไปโอเคชั้นนี้น่าจะได้เห็นเลือดครับเดี๋ยวพี่หาตัวที่ไม่โดนตีก่อนอ่าเลือดอยู่ประมาณสิบ ที ดี นะครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะอ่าใครที่จะลงตามเนี่ยก็ลองคำนวณ damage ดีๆนะครับแต่ว่า <laughs> นี่ทุกคน Shadow General ครับมอนมันจะแยกตีนะมันก็เลยจะทำรอบได้ไวขึ้นนะครับโอเคหมดยังหมดครับไปชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามกันทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลือดอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ที ดี ครับอืมก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะเลือดเนี่ยเป็นค่า ที ดี เยอะนะโอ้ชั้นนี้น่าจะใช้ Shadow General ไม่ได้ทุกคนครับชั้นนี้พี่น่าจะต้องปิดนะปิดเจ้าตัว Shadow General ก่อนทุกคนเพราะว่ามอนมันเริ่มเลือดเยอะครับแล้วมันแยกตีเนี่ยมันนานนะพี่ขอให้มันไปเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนตีดีกว่าทุกคนเนี่ยเห็นปะพอเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนตีมันแป๊บเดียวครับไปโอเคเหลือสี่ตัวครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามก็อย่างที่พี่ได้บอกไปนะว่าจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ดันเนี่ยพี่ดันถึงแค่ชั้นนี้นะทุกคนแล้วก็พี่จำได้ว่าพี่ดันตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยนะชั้นหนึ่งเนี่ยพี่ทำได้สูงสุดคือชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับแล้วเวลาหมดก่อนนะแต่สำหรับ อี พี นี้นี่เราเริ่มจากชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเลยเราอีโก้สูงไงชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เลือดอยู่ประมาณสามสิบเจ็ด ที ดี ครับสามสิบเจ็ดอ่ะสามสิบเจ็ดทุกคนก็พี่คิดว่าน่าจะผ่านชิวๆเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเรามาดูกันว่าบอสของชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรซึ่งพี่ดูในรูปเนี่ยพี่ยังดูไม่ออกนะทุกคน นึกไม่ออกเลยอะว่ามันจะเป็นตัวอะไร ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย สามารถดันหอคอยไปถึงชั้นไหนแล้วบ้างทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะ พี่อยากรู้มากเลยว่าน้องแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถขนาดไหนนะครับ อันนี้คือขนาดพี่เล่นประจำมาเนี่ย พี่ยังแบบว่ายังหนืดๆอยู่นะ อันนี้แค่ร้อยยี่สิบห้านะ แต่พี่ไปดู top board แล้วแหละทุกคน มันอยู่ประมาณร้อยสามสิบสามกันปะร้อยสามสามร้อยสามสี่ครับ top board ตอนนี้เวลาเหลือประมาณสิบหกนาทีนะ เราจะเคลียร์บอสได้ประมาณสิบนาที แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้น่าจะต้อง boost ยาครับ ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทุกคน ไปครับ บอสเป็นตัวอะไรเอ่ย และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับ ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่งสองสาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับ ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description ตัวอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน พี่ขอหยุดตีก่อน อันนี้คือบอสเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันตัวอาโบลอสจากวันพันแมนป่ะ ถ้าพี่จะไม่ผิดน่าจะใช่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโบลอสจากวันพันแมนนะทุกคน ที่ว่าเป็นปีศาจตาเดียวนะครับ อืม ที่มาโดนลูกพี่ไซใส่หมัดเดียวแห้งนะ ถ้าพี่จำไม่ผิด <laughs> เอ้ย เท่ว่ะทุกคน โอเคครับทุกคนก็นี่นะ ดันเจี้ยนชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ บอสก็คือเจ้าตัวโบลอสนะ ก็ย้ำก่อนนะครับว่าชั้นยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ชั้นร้อยเนี่ยบอสมันจะไม่เปลี่ยนนะ มันจะเป็นบอสตัวเดิมตลอดนะครับ เลือดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าเกือบหกร้อย ที ดี นะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่พี่คิดว่าพี่น่าจะเคลียร์ไหวนะ ดูจากอ่าหลอดเลือดที่มันลดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสกัดเงาเขาดูครับทุกคนว่าพี่จะสามารถสกัดติดหรือเปล่านะสำหรับเจ้าตัวโบลอสนะครับผม พี่ก็ว่าแล้วพี่ดูภาพไม่ออก ตอนแรกพี่คิดว่าจากเรื่องของ Solo Leveling นะทุกคน แต่ที่ไหนได้ โอ้โห แอดมินหักมุม เอาตัวปีศาจนะครับ ตัวปีศาจเบอร์ต้นๆเลยนะของเรื่องวันพันแมนนะครับ พี่บอกเลยนะถ้าใครดูเรื่องวันพันแมนหรือไซตามะมาเนี่ย ถ้าไม่มีลูกพี่ไซเนี่ยพี่ว่าเมืองน่าจะหายไปเมืองนึงอะสำหรับสเกลพลังของเจ้าตัวโบลอสนะพี่คิดว่าตัวนี้เท่นะ ดีนะไปเจอลูกพี่ไซก่อนถ้าไม่เจอลูกพี่ไซเนี่ยพี่ไม่อยากนึกภาพเลยครับ น่าจะจบไปแล้วอ่ะการ์ตูนวันพันแมนอ่ะถ้าลูกพี่ไซไม่อยู่อ่ะพี่รู้สึกว่าเหมือนจะมีสองสามร่างเลยมั้งอืมถ้าถ้าพี่จำไม่ผิดนะถ้าพี่จำผิดก็ต้องขอโทษด้วย ถ้าสกัดติดนี่เราสามารถทำ rank ยู จี เอ็ม ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ตัว จี เอ็ม ของเขาเนี่ยประมาณหกตัวทุกคนหกตัวเพื่อที่จะมาอัพเนาะตอนนี้เหลือเจ็ด ที ดี สุดท้ายครับใกล้ร่วงแล้ว มาสกัดเงาเลย โอเคครับมาสกัดได้หรือเปล่าหนึ่ง สอง สามโอ้ยได้ ยู จี เอ้ยได้ จี เอ็ม บวกทุกคน จะบอกว่าได้ ยู จี เอ็ม เฉยเลยไอ้ยพี่สกัดได้ จี เอ็ม บวกสำหรับเจ้าตัวโบลอสนะทุกคนพี่ก็สกัดมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยจงตื่นนี่เป็น rank จี เอ็ม บวกเลยนะสกัดข้าม rank มานะครับเพราะว่าพี่สามารถสกัดเนี่ยได้สูงสุดคือ rank M บวกนะแล้วก็เป็น จี เอ็ม แล้วก็อันนี้พี่สกัดเป็น จี เอ็ม บวกเลยทุกคนโคตรโชคดีก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับดันเจี้ยนชั้นที่หนึ่ ร้อยยี่สิบห้า นะบอสก็เป็นเจ้าตัวโบลอสนะครับโอเคแล้วก็สำหรับ อี พี นี้พี่จะไม่เคลียร์ชั้นต่อไปนะครับเพราะว่าพี่จะเอาไว้ที่ชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำ อี พี ต่อไปเนี่ยก็คือชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะทุกคนสำหรับ part นี้ก็มีประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับ dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราก็มาถึงแล้วนะครับราชาโบลอส <laughs> ปีศาจตาเดียวนะหลายๆคนเรียกประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้เลยทุกคนถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบายโคตรเท่